สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ ค่ำคืนนี้เป็นวันที่หนึ่งมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ หมอโต๊ดจะมาทำคลิปพลังงาน Random นะครับ ในหัวข้อความรู้สึกในใจของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณเขาอยากสื่อสารอะไรไปหาคุณในค่ำคืนนี้นะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ และไพ่นี้สามารถอ่านสลับพลังงานกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ และหมอตัวจะมาอัปเดตพลังงาน และความรู้สึกของเขาคนนั้นในทุกๆวันนะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กดเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงาน และความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณหมอโต๊ดขอเช็คพลังงาน และความรู้สึกของคุณในตอนนี้ก่อนนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณความรู้สึกในใจของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณเขาอยากสื่อสารอะไรไปหาคุณในค่ำคืนนี้ ขอเช็คไพ่ใบแรกของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน The Judgment Judgment นี้คือพลังงานไพ่ผลวิบากกรรม ทุกคนมีกรรมมีบุญสัมพันธ์ร่วมกันถึงต้องมาพบเจอกัน มีทั้งความทุกข์มีทั้งความสุข มีทั้งความพลัดพราก มีทั้งความขัดแย้ง มีทั้งความไม่เข้าใจใจกันนะ ในตอนนี้มีคนที่กำลังตื่นรู้ มีคนที่กำลังคิดได้ ในวันที่ไม่มีคุณนี้มันช่างเจ็บปวดเหลือเกิน ในวันที่เขากำลังเอื้อมมือไขว่คว้า ทุกสิ่งทุกอย่างในตอนนี้คุณจะเป็นคนที่กำหนดในเส้นทางเดินและโชคชะตา ด้วยตัวของเราเองไม่มีใครที่แก้ไขกรรมให้กับใครได้ ต้องแก้ไขที่พฤติกรรม ต้องแก้ที่ไขที่ผลของการกระทำ ทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุและมีผลและมีคำตอบในตัวตนของมันเองอยู่แล้วนะครับ เป็นพลังงานไพ่การพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เป็นพลังงานไพ่ในสิบถ้วยความเติมเต็มความอบอุ่นความเป็นครอบเป็นครัว คุณเป็นคนที่มีการดูแลครอบครัวที่ดีของคุณนะ คุณเป็นคนที่เอาใจใส่ คุณเป็นคนที่ support ในเรื่องความรู้สึก การ support ซึ่งกันและกันก็ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยมันเหมือนกับการที่มีคนที่กำลังคิดถึงวันที่เคยวาดหวังถึงเรื่องอนาคตร่วมกัน มีพลังงานไพ่ห้า ห้าดาบนี่คือพลังงานไพ่การเลิกยาลาการหย่าร้างหรือการที่มีทัศนคติที่ไม่ตรงกัน หรือมุมมองแบบแผนที่ผ่านมาเป็นความขัดแย้งในด้านอารมณ์ก็ได้ หรือคนที่มีฟอร์มเยอะฟอร์มมาก ตอนนี้กำลังโดดเดี่ยวกำลังเจ็บปวดในตัวของเขาเองอยู่มีพลังงานไพ่แปดดาบ ความอึดอัดความไม่สบายใจสำหรับบางท่านอาจมีการที่ยังมีเรื่องราวอึดอัดในความรู้สึกของคุณ การที่เราพูดออกมาและการที่เราระบายกับคนที่เราไว้ใจก็ได้นะในช่วงนี้อาจเป็นการที่เราได้พบเจอกับเพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรที่คอยเข้ามา support ในเรื่องความรู้สึกหรือเข้ามาเหมือนกับการที่เราได้มีคนที่ปรับความเข้าใจสักคนหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่ในเจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญนี่คือพลังงานไพ่ความทุ่มเทความดูแล ความเอาใจใส่ คุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วคุณดูแลใครแล้ว คุณเป็นคนที่ให้ใจเกินร้อย ให้ใจเต็มร้อยในความรู้สึกของเรา ในสิ่งที่ผ่านมาอาจจะเป็นฝ่ายเราที่ยังไม่ได้หมดรักเขา แต่เป็นฝ่ายเราที่หมดแรงที่จะเดินตามเขาไปในวันนั้น ในวันที่เรากลับมาอยู่ในที่ของเราในแบบของเรา เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมา โฟกัสในเรื่องความรู้สึกของตัวของเราเองมากกว่า ในวันที่คุณกำลังได้ยินเสียงจิตวิญญาณหรือความรู้สึกที่กำลังเรียกร้องในตอนนี้ของคุณ คุณกำลังสัมผัสถึงความอบอุ่นในตัวของคุณเอง ความรู้สึกในตอนนี้คุณกำลังกลับมาเห็นในความเป็นจริงและความเป็นไป เราบังคับใจใครไม่ได้ เราบังคับความรู้สึกใครไม่ได้ ในสิ่งที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่เราต้องเลือกที่จะปล่อยหรือหรือเราเลือกที่จะวาง หรือเราเลือกที่จะรอเขาคนนั้นที่กลับมาแก้ไขผลแห่งการกระทำนะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน The World นะ The World คือพลังงานไพ่ Major สุดท้ายคนที่เกิดวันเสาร์ได้ เป็นพลังงานไพ่การวนกลับการหวนคืน เป็นไพ่พลังงานแห่งการที่มีคนที่ move on กับคุณเป็นวงกลมก็ได้นะครับ การวนไปมามากับกับกับคุณไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว หรือในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังไปเรียนรู้ในวันที่ไม่มีคุณ โชคชะตาสิ่งต่างๆ ที่เขาไปเรียนรู้มา มันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างว่าอย่างที่เขาเคยทำต่อคุณ มีไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้แคร์ใจไปทุ่มเทเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเจ็บปวดมีพลังงานให้ความผูกพัน คิดถึงวันที่เคยผูกพัน คิดถึงวันที่เคยห่วงกัน มันเหมือนกับการที่คุณกับเขายังมีจิตวิญญาณเดียวกัน ความรู้สึกเดียวกัน เหมือนคู่ twin flame ที่เคยผูกดวงผูกจิตผูกชะตาผูกดวงร่วมกันมาเหมือนคำมั่นคำสัญญา ในวันที่คุณกำลังได้รับรู้ความรู้สึกเดียวกับเขา เขากำลังคิดถึงคุณ หรือในค่ำคืนนี้มีคนที่กำลังฝากความคิดถึงไปหาคุณนะ มีพลังงานไพ่ใน King of Cup เป็นพลังงานไพ่คนที่ ทุ่มเทและคนที่คอยเอาใจใส่และคอย support คอยเกื้อกูล คุณเป็นคนที่ดูแลหรือการ support ในความรู้สึกในจิตใจของคุณ คุณเป็นคนที่ทำให้กับเขาในเต็มที่นะ ในตอนนี้มันเหมือนกับการที่คุณเป็นคนที่แคร์เขาแคร์ความรู้สึกแคร์จิตใจ แต่การที่เราแคร์เขามากกว่าที่แคร์ในความรู้สึกของเรา ความรักคือการที่ต่างฝ่ายต่างแคร์ ต่างฝ่ายต่างให้ใจต่างฝ่ายแคร์ความรู้สึกซึ่งกันและกัน มีพลังงานไพ่ Nine of Cups เป็นพลังงานไพ่อัศวินถือถ้วย หรือมีคนที่อยากกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดี ในสิ่งที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่อยู่กับใคร คุณเป็นคนที่สร้างกัลยาณมิตร คนเป็นคนที่รู้จักคุณเยอะก็ได้นะ หรือการที่เราเป็นฝ่ายที่ช่วยเหลือในวันนั้นอยากกลับมาดูแลอยากกลับมาชดเชยในวันนี้นะ มีพลังงานไพ่ King of Pentacles ใต้สำรับนะครับ เป็นพลังงานไพ่คู่เข้ามา เป็นพลังงานไพ่คนที่มีอะไรที่คล้ายๆกัน มีมุมมองที่คล้ายกัน มันเหมือนคนที่รักคนที่แคร์คนที่ไว้ใจ คือการที่เราซื่อตรงซื่อสัตย์ต่อกันนะ มันเหมือนกับการที่เขาเคยลงไป เขาเคยผิดไป เขาเคยพลาดไป แต่เขาอยากขออภัยจากคุณ แต่การที่เราจะให้อภัยสักคนหนึ่ง ใครคนนั้นต้องเห็นคุณค่าในการที่เราให้อภัย ไม่ได้ผิดซ้ำๆแบบเดิมๆ เราไม่อยากเจอพลังงานเก่าๆ เราไม่อยากเจอสิ่งเดิมๆ การที่เราเคลียร์ใจในการที่ได้กลับมาพบในการที่ได้กลับมาเจอ ยังรักกันอยู่ไหม ยังแคร์กันอยู่ไหม พร้อมที่จะก้าวเดินตามในเส้นทางเดินไปด้วยกันอยู่หรือเปล่านะ วันพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไร แต่เขากำลังรู้ว่าในวันนี้เขากำลังรักคุณมากกว่าเดิมนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ใน ตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับว่าในตัวตนของเขาในตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Victory ความสำเร็จเส้นทางเดินในชัยชนะทุกเรื่องราวเขาอยากกลับไปมีคุณในเส้นทางเดินเขาอีกเขาอยากกลับมามีคุณในเส้นทางเดินแม้ว่าอุปสรรคหรือปัญหาเราจะก้าวผ่านเรื่องราวและปัญหาไปด้วยกันมีทั้งสุขมีทั้งทุกข์มีทั้งผิดหวังมีทั้งพลาด สิ่งที่พลาดไปในตอนนี้คนที่เคยผิดพลาดของคุณกำลังคิดไม่ตกคิดไม่ออกในตอนนี้ว่าจะทำไงให้ได้กลับไปในความรักในความสัมพันธ์หรือการที่เราห่างกันไปนานหรือการที่เราจากกันไปนานหรือในตอนเนี้ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ยังไม่มีหน้าที่จะกลับไปพบเจอคุณเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ทำผิดกับคุณไว้เยอะทำผิดกับคุณไว้มากทำให้คุณเศร้าไว้เยอะทำให้คุณเสียใจไว้มากแต่มันยังมีปมและปัญหาในความรู้สึกของเขาอยู่นะครับเป็นปัญหาไพ่ใน Queen of Pentacles นะ Queen of Pentacles ในความดูดีดีความมีเสน่ห์ของคุณคุณเป็นคนที่ทำงานเยอะทำงานมากและคุณเป็นคนที่เก่งในเรื่องการหาเงินหรือกับอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่เคย support ในเรื่องการเงินแคร์ทุกอย่างแก่เขาในตอนนี้เขากำลังเจ็บปวดและเขากำลังเสียดายคนที่เคยทำเพื่อเขาคนที่เคยช่วยเหลือเขาคนที่เคยเคยเข้าใจความคิดเคยเข้าใจความรู้สึกในวันนั้นเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่เข้าใจความคิดของคุณหรือความรู้สึกของคุณแต่ตอนนี้เขารู้ถึงความคิดและความรู้สึกของคุณแล้วมีพลังงานไพ่ Queen of Wands ราชินีไฟเขาก็รู้ว่าสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่เคยจับได้ไปโป๊ะแตกในความรักความสัมพันธ์หรือรู้ว่าเขาพูดโกหกกับคุณแต่เราเป็นฝ่ายที่รักเราพร้อมที่จะให้อภัยกับเขาได้แต่การที่ให้อภัยแล้วเขาต้องกลับมาแก้ไขในสิ่งที่ผ่านมานะครับเป็นพลังงานไพ่การทำเองผิดเองทุกเองเศร้าเองเสียใจเองและก็ต้องกลับไปแก้ไขผลของการกระทำด้วยตัวของเขาเองนะไม่มีใครที่แก้ไขอะไรให้กับใครได้แต่เราสามารถกำหนดห่วงเวลาการพบเจอมันมีทั้งความทุกข์ที่อยู่ในหัวใจยิ่งรักมากยิ่งทุกข์มากยิ่งเจ็บมากยิ่งยิ่งเจ็บปวดมากในตอนนี้ของเราเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเราเป็นฝ่ายที่รักและเราเป็นฝ่ายที่เราไว้ใจกับเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ในเก้าเหรียญ เก้าเหรียญนี่คือพลังงานให้ความมีเสน่ห์และคุณเป็นคนที่มีมุมมองมีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองคุณเป็นคนที่มีเหตุและมีผลและมีสิ่งต่างๆทุกคนมีความคิดเป็นของตัวเองทุกคนมีมุมมองทุกคนมีทัศนคติในแบบแผนในมุมมองในสิ่งที่เราทำแล้วไม่ผิดต่อใครและไม่ผิดต่อคนอื่นในเส้นทางเดินของเราอาจจะเป็นฝ่ายที่เราที่กำลังสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวของเราเองก็ได้หรือการที่ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิหรือการฟังเทศน์ฟังธรรมหรือศาสนาที่คุณนับถือในตอนนี้นะครับเป็นพลังงานไพ่ใน The Temperance นะ The Temperance นี่คือพลังงานไพ่การที่คุณกับเขายิ่งห่างไกลกันเขายิ่งรู้สึกถึงความผูกพันในวันที่อยู่ใกล้กับไม่เคยเห็นสิ่งเล็กสิ่งดีๆที่เคยมอบให้ในวันที่อยู่ไกลกันกลับเห็นในทุกสิ่งทุกอย่างมีคนที่รู้ใจว่าเขาขาดคุณไม่ได้มีคนที่รู้ใจว่าเขาจะต้องมาพบมาเจอคุณและมาเคลียร์ใจกับคุณให้ได้นะเพราะมีพลังงานไพ่หนึ่งดาบขึ้นมาหนึ่งดาบนี่คือการที่พูดความจริงออกมาแววตาออกมาจากคำพูดและจิตวิญญาณและความรู้สึกออกมาจากความรู้สึกที่แท้จริงหรือ ความรู้สึกที่กำลังสำนึกผิดในตอนนี้ของเขานะเขากำลังแอบหึงเขากำลังแอบหวงคุณหนักมากในตอนนี้นะเขาอยากกอดคุณไว้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ มันเหมือนตอนนี้อาจจะเป็นฝ่ายคุณที่นิ่งเหมือนเขากำลังรู้สึกถึงความแปลกใจเพราะแต่ก่อนอาจจะเป็นฝ่ายเราที่โทรทักทายหรือส่งข้อความไปง้อเขาก่อน ในตอนนี้อาจเป็นฝ่ายเขาที่เหมือนอ่านใจคุณไม่ออกในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังอยากส่งข้อความไปหาคุณไปขอโทษคุณและอยากรู้ใจคุณว่าคุณยังให้อภัยหรือคุณยังรักและคุณยังแคร์เขาอยู่หรือเปล่านะครับเป็นพลังงานให้ความมั่นคงความมั่นคงไปด้วยกันนะในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เขาคิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยใช้ทุกสิ่งร่วมกันเคยสร้างอนาคตเคยมีความมั่นคงเคยมีเงินเก็บเคยมีเงินก้อนและเคยมีแบบแผนด้วยกันคู่ที่เหมือนเหมือนกับการที่เราได้กลับมาเกื้อกูลและเกื้อหนุนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่ในหกดาบเป็นไพ่ของการ move on ในวันที่เขาไปเรียนรู้ในวันที่ไม่มีคุณหรือต่างฝ่ายต่างแยกทางกันไปความรู้สึกตอนนี้มันช่างเงียบเหงาความรู้สึกตอนนี้มันช่างโดดเดี่ยวเหมือนเหมือนเหมือนเส้นทางเดินที่เงียบเหงาในตอนนี้ของเขานะเขาก็ไม่รู้ว่าจุดหมายในวันข้างหน้าจะจบลงเมื่อไหร่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีคุณแล้วมันเหมือนขาดจุดหมายมันเหมือนขาดเป้าหมายมันเหมือนขาดสิ่งที่เป็นความรู้สึกเดียวกันไปนะครับเป็นพลังงานไพ่ Queen of Swords ราชินีสายลมลมที่พัดผ่านเหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปความเด็ดเดี่ยวของคุณความเข้มแข็งของคุณตอนนี้ความเด็ดเดี่ยวของคุณทำให้เขารู้สึกถึงการที่จะง้อคุณยังไงและการที่ให้โอกาสหรือเขากำลังทักทายอยากให้คุณให้อภัยหรือคนที่เคยมีโก้คนที่เคยฟอร์มเยอะคนที่เคยฟอร์มมากใจของเขาเป็นของคุณในตอนนี้นะครับเป็นพลังงานไพ่ใน หนึ่งเหรียญสิ่งดีโอกาสดีโชคดีรู้ค่าในวันเวลาที่สายเห็นค่าในวันเวลาที่ไม่มีกันโชคดีขนาดไหนที่ในวันนั้นเขาได้พบเจอคุณโชคดีขนาดไหนที่คุณให้ใจกับเขาโชคดีขนาดไหนที่ไม่มีคุณ ที่ไม่มีคุณเข้าคนที่เข้ามาในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังคิดว่าในวันที่ไม่มีคุณแล้วมันช่างเจ็บปวดและมันช่างอ้างว้างไม่เหมือนตอนที่คุณอยู่ด้วยคุณมีความทุ่มเทคุณมีความดูแลมันเหมือนตอนนั้นเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่สนใจคุณมากพอแต่ตอนนี้เขาจะทุ่มเทและเขาจะสนใจในเรื่องแต่คุณนะครับเป็นปัญหาไพ่การแอบสืบการแอบส่อง ในตอนนี้คนที่เคยดื้อหรือคนที่เคยรั้นหรือคนที่เอาแต่ใจหรือคนที่มีนิสัยเหมือนเด็กๆกำลังพัฒนาตัวเองอยู่นะมันเหมือนเขากำลังเติบโตในเส้นทางเดินของเราเขาก็ได้นะครับหรือมีพลังงานไพ่ความเติบโตในเส้นทางเดินในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังแอบมองคุณไม่มีเขาคนนั้นอยู่ในเส้นทางคุณอีกแล้วเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังเจ็บปวดทุกครั้งที่คิดถึงคุณเจ็บปวดมากที่ในวันหนึ่งที่เขารู้ใจว่าเขากำลังขาดสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ของเขาไปนะครับขอดูพลังงานไพ่ใน ข้อความของเขานะครับที่เขาอยากสื่อสารไปหาคุณในค่ำคืนนี้เขาอยากสื่อสารข้อความอะไรไปหาคุณนะครับขอดูพลังงานของไพ่ในข้อความของเขาก่อนนะครับมีพลังงานไพ่ใบแรกนะ King of Wands ราชาแห่งไฟนะครับหรือตอนนี้เขากำลังตั้งหน้าตั้งตาทำงานในตอนนี้เหมือนเหมือนกับการที่เขาทุ่มเทในอนาคตในความหวังในความฝันเพื่อจะพิสูจน์ตัวเองว่าเขาสามารถดูแลตัวเองและเขาจะกลับไปดูแลคุณนะมันเหมือนกับการที่เขาจะพัฒนาในทุกสิ่งทุกอย่างในตอนนี้ปรับความเข้าใจเคลียร์ใจซึ่งกันและกันมีพลังงานไพ่ Devil Devil เป็นพลังงานไพ่กิเลสนะครับความรักความโลภความโกรธความหลงความพัฒนาการมันเหมือนมีโซ่พันธนาการของการคล้องคอตอนนี้เขาอาจเป็นฝ่ายที่คลั่งรักคุณหรือไม่ยอมจางคุณไปไหนอีกแล้วเพราะเขารู้ใจตัวเองว่า เขาขาดคุณไม่ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ในสิบไม้เท้าการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์เขาคนนั้นที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เขาจะชดเชยด้วยการกระทำและการกระทำและคำพูดที่ออกมาจากหัวใจดวงหนึ่งของเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Queen of Pentacles นะ Queen of Pentacles เนี่ยเขาก็ดูนะว่าคุณอ่ะเป็นคนที่มีจิตใจที่มั่นคงเป็นคนที่รักใครยากแต่คุณให้ใจใครแล้วคุณให้เต็มที่และคุณรักเต็มที่พร้อมที่จะดูแลพร้อมที่จะทำเพื่อเขาในสิ่งที่เราทำเพื่อเขาคนนั้นในตอนนี้ความเป็นจริงและความเป็นไปเขากำลังเห็นในความเป็นจริงและความเป็นไปและได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดในตอนนี้ของเขาในวันที่เขาเฝ้าแต่รอรอคอยการพบเจอรอคอยโอกาสรอคอยจังหวะที่คุณเปิดโอกาสให้กับเขากลับไปในความรักในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งมันเหมือนกับการที่เขากำลังเจ็บหนักกำลังทุกข์หนักไปไหนหันไปทางไหนก็ไม่มีใครสนใจไม่มีใครที่แคร์ใจมันเหมือนกับการที่เขาไปพบเจอคนที่หวังผลประโยชน์หรือไม่แคร์ใจกับเขามากพอมีพลังงานให้ความนิ่งความเงียบในตอนนี้เขาอาจเป็นฝ่ายที่ ดูดูทะทีท่าของคุณอยู่หรือการที่กำลังเงียบในตอนนี้ต่างฝ่ายต่างเย็นชาซึ่งกันและกันอยู่นะมันเหมือนกับการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากพบแต่ไม่กล้าบอกในความรู้สึกในตอนนี้ของเขามีพลังงานไพ่ในสองไม้เท้าสองไม้เท้านี่คือพลังงานไพ่การแอบมองคุณอยู่ในในสิ่งที่เป็นตัวตนของคุณอยู่ในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่หวังที่จะมีคุณในในสิ่งที่เป็นอนาคตอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ในอวานในอวานเขาจะเดินหน้าก่อนเขาจะ take action คุณก่อนเขาจะติดต่อคุณก่อนมันเหมือนเขาต้องเขาต้องตามหาหัวใจของเขาเองนะถ้าคนที่รักคนที่แคร์ให้อยู่ห่างไกลกันขนาดไหนเขาจะตามหาคุณให้พบเขาจะตามหาคุณให้เจอและเขาจะอยู่ดูแลคุณนะหรือการที่ที่มีมีความรักที่ต่างกันในระยะทางหรือการงานที่ห่างไกลกันด้วยก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ใน The Emperor ชาวเมษธาตุไฟนะคนที่เคยทะนงตัวว่ายังไงคุณก็ไปไหนจากเขาไม่ได้กำลังร้อนรนและกำลังร้อนใจในตอนนี้ของเขานะครับหรือความนิ่งในบัลลังก์ของคุณคุณเป็นคนที่มีความคิดเหมือนเป็นความคิดที่โตในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีแบบแผนและคุณเป็นคนที่เหมือนดูแลและเอาใจใส่ที่เหมือนพ่อดูแลลูกด้วยก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ใน King of Pentacles Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาดาวพฤหัสหมุน เปลี่ยนเวียนไปโชคชะตาเปลี่ยนวันเวลาเปลี่ยนวันเวลาที่รวดเร็วอยากทำอะไรรีบเคลียร์นะครับเพราะอาจจะเป็นฝ่ายที่จะสายไปในวันเวลาที่เราเริ่มที่จะหมดในความรู้สึกในตอนนี้เขากำลังอยากเจอคุณในทุกวันเวลาและอยากชดเชยวันที่ขาดหายเขาอยากให้คุณลืมกับอดีตที่ผ่านไปเพราะอดีตที่ผ่านไปมันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ในเส้นทางเดินนี้วันเวลาที่ กงล้อแห่งวันเวลาที่หมุนนำทางให้ทางคุณกับเขาเข้ามาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่การชดเชยและการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกัน The Lover นี่คือพลังงานไพ่ความมีเสน่ห์หรือหรือเป็นพลังงานไพ่ความผูกมัดและความผูกพันที่เขาคิดถึงคุณแทบขาดใจแต่ยังไม่ได้พบเจอกันเพราะเขาก็ต้องไปรับกรรมที่เขาก่อก่อนถึงเขาจะรู้ว่าในกรรมและการกระทำนี้มันเป็นเช่นไรนะทำยังไงได้แบบนั้นในสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณทำผิดต่อคุณเขาจะได้รับบทเรียนและได้รับผลของวิบากกรรมที่เขาทำกับคุณนะตอนนี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังหลุดพ้นออกจากผลวิบากกรรมหรือการกำเนิดใหม่หรือการพบเจอกันใหม่และการเริ่มต้นลืมกับอดีตที่ผ่านไปนะมีพลังงานไพ่การที่ไม่พูดถึงเรื่องอดีตอีกก็ได้หรือการที่ทั้งอนาคตทั้งอดีตและทั้งปัจจุบันอยู่ในวันที่เป็นปัจจุบันของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ในความคิดในความรู้สึกที่เป็น The Empress และ The Emperor นะ The Emperor กับ The Empress นี่คือพลังงานไพ่คนที่เป็นคู่สร้างคู่สมคู่คนที่เกื้อกูลหรือคู่บุญคู่คนที่ส่งเสริมซึ่งกันและกันนะในโชคชะตาหรือในวันเวลาเรามีทั้งบุญเรามีทั้งกรรมเรามีทั้งการกระทำร่วมกันนะมีทั้งสิ่งที่ทำผิดพลาดไปบ้างทำพังพลาดไปบ้างแต่การกลับมาแก้ไขการกลับมาพูดคุยการกลับมาปรับความเข้าใจการกลับมาเคลียร์ใจถ้ายังเป็นครอบเป็นครัวเราจะได้กลับมาพบเจอและเราจะได้กลับมาเรียนรู้ในความรักความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันเขารักคุณมากและเขาแคร์คุณมากเขาอยากให้คุณได้ยินเสียงในใจของเขาในตอนนี้ว่าเขารักและเขาอยากอยู่ร่วมกับคุณและเขาจะดูแลคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะขอดูพลังงานไพ่ในสรุป ขอเช็คพลังงานไพ่ในสรุปและแนะนำให้กับคุณในค่ำคืนนี้นะครับ มีพลังงานไพ่สเตนนะครับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์คุณเป็นคนที่เข้มแข็งคุณเป็นคนที่ไม่สตรองแล้วในตอนนี้ในความดูแลหรือในความเอาใจใส่สิงโตที่เคยเหมือนทะนงตัวหรือเคย เข้มแข็งในตอนนั้นกำลังแพ้ใจของคุณเขาแพ้ความรู้สึกของคุณเขาแพ้ใจคุณเขาแพ้ทางคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน The Emperor นะในความนิ่งของคุณนะในตอนนี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่นิ่งแล้วและดูถึงสถานการณ์ของเขาคนนั้นนะคนที่เข้ามาในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาทำเพื่อคุณดูแลคุณเอาใจใส่คุณหรือเขากำลังวิงวอนกำลังขอร้องกำลังอยากให้คุณให้อภัยกับเขานะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะเป็นคนที่กำหนดในโชคชะตาและจะถามกับความรู้สึกว่าเรายังรักเขาอยู่ไหมเรายังแคร์เขาอยู่ไหม เรายังพร้อมให้อภัยกับเขาคนนั้นได้หรือเปล่า ไม่มีใครที่แก้ไขให้กับเราได้ที่เราในความรู้สึก เพราะเราบังคับใจใครไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะเป็นได้ เราเลือกที่จะวางได้ เราเลือกที่จะปล่อยได้ ในความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ ในสิ่งที่พลัดพรากในสิ่งที่ผิดหวังเราต้องเผชิญแต่กับความผิดหวังและความพลัดพรากมีสุขบ้างมีสมหวังบ้าง มีพลัดพรากบ้าง Six of Cups นี่คือพลังงานไพ่คนเก่าๆคนเดิมๆ อาจจะเป็นการที่เขากำลังวนย้อนกลับมาในความรัก ในความสัมพันธ์คุณกับเขายังมีของที่แลกแทนใจกันไว้ ก็คืออารมณ์และความรู้สึกที่คุณกับเขามีด้วยกันอยู่นะ มันเหมือนกับการที่เขาเก็บของที่มีไว้ในมือเขานะครับ เป็นพลังงานไพ่สิบดาบเนี่ย คือการที่เจ็บปวดทุกครั้งที่รู้สึกถึงคุณและรู้สึกผิดในตอนนี้ในตัวของเขานะ เขากำลังรู้สึกผิดมากที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ในวันนั้นที่ต้องจบกันออกไปนะครับ เป็นปัญหาไพ่ห้าไม้เท้าปัญหาความขัดแย้ง หรือเขากำลังเคลียร์ปัญหาในทุกเรื่องราวในทุกประเด็นในทุกสิ่งที่เขาดึงปัญหาเข้ามาในความรักความสัมพันธ์มีพลังงานไพ่ในเจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยนี่คือพลังงานไพ่ความฝันและความหวังเขาฝันถึงคุณในทุกค่ำคืน คุณอยู่ในความฝันของเขา เขาอยากให้คุณคุณเป็นความเป็นจริง เขาไม่อยากเห็นภาพของคุณเป็นแค่ความฝัน เขาอยากดูแลคุณ เขาอยากทำเพื่อคุณนั้นในเส้นทางเดินของเรา ทุกสิ่งทุกอย่างมีสองด้านเสมอ มีทั้งถูกมีทั้งผิด แต่คุณจะเลือกในสิ่งที่เป็นสิ่งที่คุณเลือก คนเราเลือกถูกบ้างผิดบ้าง ในเส้นทางเดินของเรา เราจะเดินอยู่ในระหว่างกลางนะครับ บางครั้งเราก็ผิด แต่เรากลับมาเริ่มต้นที่จุดจุดเดิมในตัวของเราเองได้นะ มีพลังงานไพ่เจ็ดเหรียญ มีพลังงานไพ่ Eight of Wands การเริ่มต้นใหม่นะครับ เป็นพลังงานไพ่ทุกสิ่งทุกอย่าง มีไว้ให้กับคนที่แก้ไข ไม่ใช่มีไว้ให้คนแก้ตัว เราไม่อยากเจอกับคำแก้ตัว เราอยากเจอกับคนที่ใช้ความรู้สึกเดียวกัน หัวใจเดียวกันนะ มีพลังงานไพ่จัดเมนใต้สำรับนะครับ เป็นพลังงานไพ่ความรู้สึกที่คุณกับเขายังเป็นคู่กันอยู่นะ เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังอธิษฐานจิต อธิษฐานใจให้คุณกลับมา หรือการที่เราต่างอธิษฐานในความรู้สึกด้วยกันในวันที่เราอยู่ด้วยกัน เราจะได้พบเจอแต่เรื่องราวดีๆ มันมีทั้งเรื่องราวดีและเรื่องราวไม่ดี ในโชคชะตาและในสิ่งที่กำหนดในโชคชะตาก็มีอารมณ์และความรู้สึกที่เข้ามาเป็นอารมณ์และความรู้สึกที่เข้ามาผูกมัดกันและกันไว้นะครับ ตอนนี้มีคนที่รู้ใจว่าเขาผูกพันกับคุณมากแค่ไหน เขาพบเจอคุณแล้ว เขาจะอยู่เคียงคู่กับคุณนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot ด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ